โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV กันนะครับผมก็จะมาเล่นตัวของ Hayate นะให้เพื่อนได้รับชมกันนะก็ช่วงนี้อาจจะเล่นตัวของ ROV บ่อยหน่อยนะครับผมไม่ได้ไปเก็บคลิปตัวของ HOK หรือ Mobile Legends เลยแต่จะพยายามทำให้ทุกๆเกมเลยนะครับก็เจอกับตัวของ Violet นะก็ Violet เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมอาจจะแพ้ทางนิดๆนะเขาสามารถ poke ได้แต่ผมจะไม่ยอมครับผมจะต่อเขาก่อนนะเพราะผมเวล2ก่อนเขานะครับผมแล้วเขา2กลับมาจากจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับผมรัวกว่านะต้องได้ first blood แล้วครับผมโอเค ก็เพราะว่าผมเวล2ก่อนนะก็เลยแบบว่ากดดันเขาได้นะแต่ถ้าเกิดปล่อยให้เขา2ก่อนมันก็จะไม่เป็นแบบนี้เนาะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็จะเป็น Hayate ที่พยายามแบบว่าจะพยายามห้าวให้สุดๆเลยนะผมจะลำแบบว่าเหมือนโกรธฝั่งตรงข้ามเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นมานะ โอเคตีคีตรงนี้แล้วก็ตีนกต่อโอเคครับได้ทุกอย่างตอนนี้ไวโอยังไม่มานะหายไปแล้วนะหรือว่าจะออกเกมไปแล้วหรือเปล่าแต่ไม่น่ากับออกแล้วครับผมโอเคแต่ตอนนี้ตัวของโรมเขากับเมดมานะครับผมพยายามจะมาแก๊งผมขอซุ่มเงียบไปก่อนครับอีกครึ่งหนึ่งนะEP นะครับผมก็จะปรับเป็นเวล4ก็ได้ ultimate แล้ว โอเคตอนนี้รอเพื่อนเราเข้านะเราไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับผมเพราะเราเป็น AD Carry เราทำ damage นะโอเคช็อตนี้ยังไงครับผมปลาหมึกเราพยายามจะเข้ามาโอเคผม auto attack ได้ auto ไปก่อนครับนี่ยังไงไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงโอเคเดี๋ยวเส้นปิดข้างหลังอยู่ครับแต่ตัวของลัมเบอร์มาทางผมอีกก็ต้องโดนเลยครับผมโอเคไม่สนอะไรทั้งนั้นไวโออะไรไว้ที่หลังนะครับผม มาโอเคตัวของเคสมารับเนี่ยกับเมกก็เลยรอดออกมาได้นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยไวโอน่าจะไล่ยิงผมจนตายนะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวดูว่าตัวของเพนจะเอาอะไรนะระหว่างเอาคนกับ object นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เวล4ก่อน โอเคเดี๋ยวไปมังกรได้นะโอ้แล้วเลน offlane เราจับ double kill ไปครับผมแปลว่าป่าเขาอยู่ข้างบนนั้นผมเปิดมังกรเลยแล้วกันไม่ต้องสนใจป่าฝั่งเราแล้วครับ ให้เขาไปไล่ kill กันไปครับฝั่งตรงข้ามตายกันถึง3ตัวนะ มาตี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 ไปครับผม โอเคถ้าไวโอไม่มาแย่งนะไวโอนี่ ultimate สามารถแย่งมังกรได้นะโอเคแต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะเราฆ่าไปที่เรียบร้อยแล้วไอโอเขาไม่ชงไม่เช็คอะไรเลยนะครับนี่ยิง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 ลำสวนครับลำสวนนี่โดนตันแบบนี้ต้องลำใส่ครับจังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ลำนี่เขาอาจจะกิ้งหนีได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะเพราะใกล้จะตายแล้ว นะครับตอนนี้ก็อีกประมาณ20กว่าวินะ ulti ก็จะมาแล้วแต่ตัวของทางด้านบนเราเนี่ยของเพนกับฉีแย่งตัวของ Dark Slayer ได้หรือเปล่าแต่เหมือนจะเก็บตัวของลิงไปได้นะโอเคจุกหลบได้ครับ reflex ยังไวอยู่ยังไม่มี ulti นะยังไม่ต้องห้าวนะครับช็อตนี้ โอเคทางด้านเลนบนเราก็กำลังบวกกับใส่กันยับเลยนะกำลังกดดันของทางมูราดนะมูราดเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมโคตรจะไม่ชอบเลยนะถ้าเวลามันเกิดแล้วมันน่ารำคาญมากนะ โอเคแล้วเพื่อนเราได้ Dark Slayer นะครับผมแล้วก็ได้ทั้งมังกรได้ทั้ง Dark Slayer แล้วก็ได้ kill ด้วยนะแล้วทางนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับผมตัวหูแต่ว่าเขาเดินหลวไปได้ผมเคลียร์นะปาคู่ในใส่ไวโออะไรครับได้ป้อมเลยครับคงเคสอะไรไม่ต้องรับ damage แต่เรารับเองครับผมโอเคเกือบตายเนี่ยผมโอเคโอเคเคสมีการแบบว่ายืนแทงให้ด้วยนะโอเคแล้วตัวของกาลีครับพยายามจะไล่ผมนี่ผมสวนนะผมสวนนะเอาดิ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 โอเคแล้วตัวของเคสเนี่ยช่วยชีวิตผมไปได้นะถ้าเกิดเมื่อกี้ตัวของกาลีตีผมอีกทีหนึ่งผมน่าจะตายนี่ครับผมโอ้โหเจอ sup ดีอะไรอะไรก็ดีไปหมดนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็ไปอยู่เลนอื่นกันนะส่วนผมก็ต้องกันทางด้านเลนล่างคนเดียวนะตัวของรับเบอร์ใกล้ตายครับโอ้โหก็ ulti ใส่ผมแบบนี้เลยแต่ตัวของเคสโผล่มาครับผมลำสวนแน่นะจังหวะนี้โอ้โหเป็นการผลักที่สวยงามมากๆแต่ไวโอเฟตขึ้นไปทางด้านบนเนี่ยผมโอเคแต่เป็น double kill ของผมไปอีกแล้วนะตอนนี้ 7-0 แล้วเนี่ยผมโอ้โหจังหวะนี้คือ support เราดีงามเว่อร์ๆเลยนะ โอเคน่าจะการันตีป้อมล่างแล้วครับเพราะไม่มีใครมากันนะฝั่งตรงข้ามตายถึง4ตัวนะตอนนี้สกอร์รวมก็อยู่ที่ 15-1 kill นะครับผมใครตายตัวแรกวะเนี่ย โอเค คือว่าเป็นการเปิดคลิป Hayate ที่ดุเดือดมากนะฝีมือผมก็ยังไม่ได้ตกไปสักเท่าไหร่นี่ครับก็คือแบบเมื่อก่อนนี่ตอนเล่น RoV บ่อยๆนี่ไต่ขึ้นคอน100 ดาวแบบว่าพวกซูพีอะไรนี่ก็เล่นตัวของ Hayate นะซึ่งไม่รู้ปัจจุบันว่าตัวของ Hayate นี่ยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับแต่ที่เท่าที่ลองมาเนี่ยก็คือตัวมันก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่อาจจะแพ้ CC นะถ้าไม่มีตัวของ Purify เนาะโอเคมาต่อครับต่อ มาเคสเราก็เข้าไปปัดเนี่ยผมโอเคแต่จังหวะนี้ริงเราตายไปรู้ครับโดนเพนฝั่งตรงข้ามเอ้ยเฟนของเราดิโอ้โหแต่กาลีก็มาแต่ตัวของลัมเบอร์ใกล้จะตายครับผมโอ้โหแล้วมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้แต่ผมอาจจะต้องถอยเข้าไปกลัมไม่ได้นะเพราะไม่มี Purify ถ้าเกิดโดน stun หรือโดนอะไรขึ้นมาก็จะแย่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเพื่อนเราก็พยายามช่วยอยู่นะครับมูรานะ warp มาอย่างนี้ผมลำดักได้นะตุ๊บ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 ตายครับตายตายจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไง แต่โดนตัวของไอ้นี่เรานะตีตายไปครับผมพลังแฝงนะ โอเคเปิดอุปกรณ์รอเลยครับผมช็อตนี้ตัวของ jungle ฝั่งตรงข้ามตายไปแล้วเราก็ไม่ต้องรออะไรแล้วครับเปิดไปเลยครับเก็บ object เนี่ยจะได้รีด damage มานะ buff มังกรนะครับ โอเคตอนนี้เลนเราทุกเลนเนี่ยได้เปรียบกันแบบทุกเลนเลยนะโอเคได้ตัวของ Abyssal Dragon เป็นที่เรียบร้อยแล้วการีหลุดบางนี้คนเดียวโอเคแล้วลัมเบอร์เนี่ยมาครับต่อไปต่อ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 โอ้โหคนนี้มาไม่พูดพร่ำทำเพลงเจอใครเปิดตีใส่อย่างเดียวเลยนะลัมเบอร์โอเคตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพราะตัวของ มูราดเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องตี creep นะครับผมก็เพราะฉะนั้นการตัด creep ป่าเขาได้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะตัดให้หมดครับโอ้โหแล้วตัวเจ้าตัวมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอแย่งครับเดี๋ยวรอแย่งปลาคู่ในไปครับได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ได้ใช่ได้ไงโอเคต้องถอยครับตัวของลิงมานะอุ้ยแล้วเหมือนลิงจะเข้าสุดอุ้ยลิงแฟดมาเลยใจเย็นใจเย็นผมลำสวนนะดิผมลำสวนนะดิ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 อุ้ยมาดิครับผมตายไปครับผมตัวของมูราดนะกลับร่างเงามาครับผมโดน stun จากคลื่นนะนี่ไงลัมเบอร์มาอีกตัวเงี้ยผมเห็นเพื่อนตายตายตามเพื่อนครับ double kill ไปช็อตนี้แต่ผมใกล้ตายแล้วครับผมตัวของกาลีตัวของไวโออุ้ยหันมาสวนผมเกือบตายนะโดนติดชี้ด้วยเมื่อกี้ดีนะครับผม ห้อยหลวงปู่เคนมาไว้นะก็เลยไม่ตายนะเลือดเหลือกระจึงหนึ่งนะ โอเคทีมเราเก็บ Dark Slayer ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมส่วนผมก็ฟาร์มไปก่อนนะหาจังหวะลำเนี่ยให้เพื่อนเราชงให้ตอนนี้คือเกมนำสุดๆนะเป็น20-2แล้วนะครับผมสกอร์คือนำแบบกระจุยกระจายมากๆแต่มูราดพยายามจะเข้ามาแล้วโดนแช่ครับโอ้โหเมสวยแช่มากจังหวะนี้โอ้โหลำเข้าไปครับลำโอ้โดนขัดครับผมนี่ไงยิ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 งไปยิงไม่โดนครับผมอูจังหวะเมื่อกี้คือ mage เราสุดยอดมากเลยเนี่ยผมสามารถแช่ได้แบบถูกจังหวะสุดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตีอะไรได้ก็ตีครับตามภาษา carry นะทำให้ตัวเองรวยเข้าไว้นะตอนนี้สกอร์เราก็ 11-0 แล้วนะครับผมก็จะพยายามไม่ตายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูซิว่าเราสามารถดันเลนกลางกับ mage ได้หรือเปล่านะครับผมมีตัวของ God Slayer อยู่เนี่ยผมเดินไปแล้วครับโอเคตัวของเพนนะครับผมก็อยู่ทางด้านเลนบนนะแต่ตอนนี้ Dark ก็เกิดมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผมเปิดเลยดีไหมเปิดไปเลยละกันนี่ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนี่ยผม โอเคแล้วตัวของฉีก็เข้ามาช่วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวของเตียวเซียนก็กำลังยืนโซนให้อยู่นะน่าจะเป็น Dark Slayer ตี Dark Slayer ฟรีแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหพูดผิดไปแล้วลนเนี่ยเมื่อกี้เห็นหน้าลิงอยู่ทางด้านบนโอเคแต่ไม่ต้องลนแล้วจังหวะนี้ลิงตายไปแล้วแต่มีตัวของมูราดเดินเปี้ยนป้านอยู่เนี่ยผมแต่ไม่เป็นไรครับผมตีคนเดียวได้ครับเพื่อนบวกไปเลยบวกไปเลยไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าตัวของ Dark Slayer มันรีมาขนาดนี้แล้วผมเพราะฉะนั้นเราเอาให้ได้ครับสวยงามพระราม8ครับ โอเคปล่อยสักเลนหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูก่อนโอเคปล่อยทางด้านเลนกลางไปเลยแล้วกันนะครับผมก็คือแบบ ให้ creep เลนกลางนั้นมันสูงสุดตอนนี้ก็ให้มันดันไปเลยส่วนเราก็ดันเลนบนไปนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดันเลนอื่นต่อนะครับ ก็พยายามทำทุกอย่างเนี่ยผมกดดันฝั่งตรงข้ามให้ดีที่สุดนะครับ โอเคตัวของมูราดตอนนี้ก็คือแบบไม่มีพื้นที่ให้เล่นนะครับมูราดเกมตามนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างเล่นยากนะโอเคเดี๋ยว creep เข้าพอดีครับตีป้อมตรงนี้ได้อยู่นะ มาตัวของมูราดผมลำสวนครับแต่เขาต้องกลับเงามานี่ไงผมว่าแล้วแต่เขาลำตัวของ เตียวเซียนเราตายเลยนี่ครับผมแต่เราก็ลำตัวของมูราดคืนไปได้เหมือนกันโอเคแล้วตอนนี้ Dark Slayer ตัวใหญ่กำลังจะเข้าทางด้านเลนกลางแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูซิว่ามีใครจะเข้าอะไรหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมนั้นขอเวทก่อนครับผมตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามไปนะโอเคตอนนี้ก็ยังไม่อยากผีผามอะไรมากนะเพราะว่าอะไรอะไรเกิดขึ้นได้เนี่ยถ้ามีปาปิก้าเนี่ยครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามสวนหรือ shutdown ผมได้เนี่ยแล้วเขาเก็บ object มันก็อาจจะเป็นเกมที่นำได้นะถ้าเกิดตัวของลิงเกิดเนี่ยผมก็จะเล่นยากนะตัวของไวโออีกหนึ่งนะครับ late game ไปแล้วก็ค่อนข้างเล่นยากนะเพราะงั้นเราพยายาม save แล้วมาดันทางด้านเลนล่างต่อนะครับ โอเคทางด้านเลนบนก็กำลังบวกกันนะนี่เนี่ยผมปล่อยผู้ในไปครับเผื่อมีใครเดินมาโอเคตีครับตีตัวของฉีปิดทางด้านเลนบนอยู่ครับผมโอเคสวยครับมาช่วยตีป้อมแบบนี้โอเคแล้วตอนนี้ครับผมตัวของมูราพยายามจะเข้ามา gank ครับจะเข้ามาสับแต่ว่าสับไม่โดนนะครับผมกลับมาออกับเพื่อนทางด้านเลนกลางนะครับ ปล่อยครับผม ปล่อยเพื่อนเราซึมครับตัวของฉีนะตัวของกาลีนะยังไงยังไงยังไงจะเอาหรือจะเอาเทียนไข่หรือตะไบหรือยังไงวะแล้วมูราดมาหาจังหวะนี้ลำสวนได้ไหมแต่ผมจะตายครับเพราะงั้นโอ้โหเราแช่สวยอีกแล้วครับผมโดนคู่ในผม legendary ไปอีกหนึ่งครับ 13-0แต่ตอนนี้ขออนุญาตนะครับผมถอยออกมาก่อนนะเพราะตัวเองจะตายแล้วนะครับผมเพื่อนเราก็ยังเก็บไปได้นะครับผมเก็บกันกระจุยนาวๆเลยครับผมส่วนเราก็เดินเก็บเลือดนะครับโอเคแล้วไม่คิวของเพนไปครับตัวของเตียวเซียนก็ไม่ตายด้วยนะ มาเปิดมังกรเนี่ยแทนตำแหน่ง jungle เนี่ยผม jungle เราก็ kill ไปนะ ส่วนผมจะเป็น carry ที่ดีนะ เป็น carry เด็กดีนะผมเปิดมังกรให้เพื่อนเอา object ให้เพื่อนเนี่ยผมทางด้านเลนบนเราเอาแต่ตัวของเพนโดน shutdown ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมทางด้านของการีเนี่ยผม shutdown ไปได้แต่ตัวมูราพยายามจะกันบ้านอยู่สังเกตตรงแผนที่นะผมโอเคแล้วจังหวะนี้ครับป้อมเลนกลางโล่งครับป้อมเลนกลางโล่งผมลำดักเงาแล้วผมว่าแล้วเขาต้องมาเนี่ยผมนี่ไงแล้วเป็นไงล่ะติด fortify ครับโอ้โหแต่ว่าผมก็ตายอยู่ดีนะไม่รอดเนี่ยครับผมเดินออกมาจากระยะป้อมไม่ทันเนี่ยผมตายเลยนะเสียดายจัดเลยว่าจะไม่ตายในเกมนี้แต่ไม่เป็นไรครับผมสกอร์สถิติไปหยุดที่14ตัวเลยนะ หาเล่นหาดักนะครับผมตอนนี้ตัวของ Dark Slayer เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดดักนะครับผมมูราดกลับเงามานะครับนี่เห็นเงาของมูราดไหมถ้าเขากลับมานี่ผมใส่เลยนะผมใส่เลยนะครับโอ้โหมูราดบอกเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยขยับไม่ได้โดนแช่แข็งเหยียบตัวของลิงพยายามจะเข้ามาช่วยแต่ก็ไม่รอดครับเป็น double kill ไปอีกอยู่ดีนะโอ้โหคือแบบว่าร้องไห้นะมูราดตานี้ไม่ได้เล่นนะผมกลับเงามานะโดนพวกผมดักเงานะโดนลำใส่ครับผมโอเคจะเปิดหรือยังโอเคเปิดเลยครับตัวของลิงก็ตายมูราดก็ตายนะจังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเปิดไปเลยครับตัวของ Dark Slayer ตัวนี้ โอเคถ้าได้มานี่น่าจะการันตีชนะแล้วนะครับถ้าเราไม่ไปประมาทกันนะ โอเคแล้วตัวของเพนก็เก็บได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดูที่ว่าเพนจะปล่อยเลนไหนนะตอนนี้คือเลนบนนี้แถบไปแล้วนะ1เลนนะโอเคแล้วตัวของเพนนะเลือกที่ปล่อยทางด้านเลนล่างเพราะฉะนั้นเราดันเลนกลางนะจะได้3ทางแบบตึงๆนะครับผม โอเคครับผมคีก็กำลังจะเข้าป้อมนะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสตีป้อมให้แตกนะจะได้ทางด้านเลนกลางไปอีกหนึ่งครับมาเคสนะโซนให้ดีมากครับผมตีป้อมเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้พยายามจะเข้ามาล้วงผมมูราดแต่ผมจะตายแล้วผมต้องถอยออกมาแต่ผมมีเกาะตายเกิดอยู่นะโอเคแต่ตัวของเพนเก็บตัวทางด้านมูราดไปได้นะแต่เพื่อนเรานะก็ยังพยายามฝืนเล่นกันต่อแต่ผมนี่โอ้โหลิงจะเข้ามาทุบผมแต่ว่าทุบไม่ได้ครับผมโดนนะผมโดนผม kill อีกหนึ่ง kill นะตัวของเคสขัดสวยมากนะช็อตนี้แต่ผมไม่มีเลือดพอที่จะเล่นแล้วถ้าไวโอหันมากิ้งยิงผมติดคีนี่ผมตายได้เลยนะเม็ดเดียวเพราะฉะนั้นผมจะดันทางด้านเลนล่างนี่ครับ โอเคครับผมตอนนี้ตัวของ Dark Slayer กำลังจะเข้าป้อมแล้วนะแต่ผมกำลังหาจังหวะยิงอยู่เนี่ยแต่ว่าโอ้โห damage ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มแรงแล้วนะตอนนี้ประมาทไม่ได้ครับผมโอ้โหแล้วตัวของรัมเบอร์นะโดนแช่ไปแต่ผมไม่มีเลือดพอที่จะลำเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะต้องถอยออกมาก่อนนะขออนุญาตไปเติมเลือดก่อนนี่ครับผมป้อมช่างมันนะเอาชีวิตตัวเองก่อนโอเคครับผมดัน creep ทางด้านเลนล่างนะเพราะผมอยากได้3ทางนะจะเอาคุ้มเนี่ยกลัวกาลีเข้ามาแบบนี้ต่อโอ้โหแต่เขา flicker ไปก่อนนะถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ flicker นี่ผมลำสวนได้นะเนี่ยโอ้แล้วเขาสวนกลับมาว่ะเขาสวนกลับมาโอเคแต่ว่าเหมือนกาลีจะเคลียร์ wave เราหมดเลยเนี่ยกว่าจะดันเข้ามาได้แต่ละ wave โอ้โหตัวของลัมเบอร์นี่เจอหน้า ulti ใส่ ulti ใส่อย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคเคสเราก็ปล่อยขึ้นสวนไปเหมือนกันนะเอาดิมาฮะจังหวะนี้เดี๋ยวรอ creep เข้านะแต่ว่า creep เราอยู่ลึกมากๆเลยโอเคครับผม creep กำลังจะเข้ามาครับผมคือฝั่งตรงข้ามเขาแบบว่าพยายามกันป้อมทางด้านเลนล่างแบบสุดชีวิตจริงๆนะแต่ว่าเลนอื่นเราก็ไม่ไปทำอะไรกันเลยแต่ตัวของเพลนนี่ของฆ่าตัวของไวโอไปได้นะส่วนผมก็วนอีลูปเดินแบบนี้มา 3-4 รอบแล้วเนี่ยผมดันไม่ขึ้นสักทีนะโอเคถ้าเกิดเพื่อนเราไปพยายามแบบว่าแยกกระจายกันดันเนี่ยผมอาจจะได้ป้อมล่างไปนานแล้วนะครับผม โอเคคือผมอยากก็จะอยากไปแย่เหมือนกันนะแต่ผมว่าเป็นคนที่ตีบ้านได้ไวที่สุดโอ้โหแล้วตัวของลิงพยายามจะเข้ามาป่วนผมแบบนี้แต่ดีนะที่ผมมีตัวของเกาะตายเกิดอยู่นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมยังเหลือเกาะตายเกิดอยู่เดี๋ยวลบทิ้งนะแล้วออกตัวของเคียวมาต่อนะครับโอเคมันจะมี step การสับ item ตอนตายด้วยเนาะซึ่งอันนี้อาจจะต้องกลับไปฝึกนะเพราะไม่ได้กลับมาเล่น ROV นานแล้วเนี่ยสับ item ไม่ทันเนี่ยผมนี่แต่ตี auto เอาครับ โอเคคราวนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะทำการตีบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมยังเหลือเคียวอยู่นะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับตีครับตีไปตีไปตีไปโอเคครับผม GGWP ครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Hayate นี่ครับผมสุดยอด AD Carry ที่ผมชอบเล่นมากๆในช่วงตอนที่ผมติด ROV นะครับกลับมาเล่นก็ยังใช้ได้อยู่นะ โอเคครับผม Commander 3 4 ดาวนะตอนนี้ก็คะแนน MVP นะครับ เป็น Hayate ที่จริงใจนะทำทุกอย่างให้ทีมนะทั้งทำ damage นะเก็บ object อะไรทำให้หมดเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม